คุณแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแบงค์ฮะ
สวัสดีค่ะคุณแบงค์
สวัสดีครับ
คุณแบงค์มาพร้อมกับเรื่องเกิดในห้างเก่า คุณแบงค์นี่เคยโทรมาเล่าเรื่องห้างหนึ่งทีแล้วปะคะ
อ่าผมคือแบงค์ไฟรักนั่นเองครับ
นั่นไง
อ่านไงแบงค์ที่ เอ็ม วี ของพี่แบงค์แคลชอ่า
เออ เออ
<laughs>
แล้ววันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นคือห้างเดิมที่เล่าวันนั้นปะคุณแบงค์
ใช่ใช่ครับ เป็นคนละห้างครับ
อ่า
เอาแหมที่ที่คุณอยู่นี่เรื่องเล่าเยอะ
ทำไมมีแต่เรื่องห้างทำไมชอบไปเจอผีเตอสางตามห้างเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
ครับคนนี้ผีสายห้าง
ก็ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ก็ย้อนกลับไปเมื่อสักปีห้าแปดผมก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่ห้างห้างหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
ต้องบอกก่อนว่าห้างเนี้ยอ่าอายุประมาณสามสิบปีอัพสามสิบถึงสี่สิบปีได้นะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็เป็นห้างที่ณตอนนั้นน่าจะสูงที่สุดในจังหวัดชลบุรี
อ่าผม
อืมอืม
อ่าโอเคครับ
นึกออกแล้วอ่าอ่าโอเคโอเค
โอเค ทีนี้ครับผมผมไปทำงานที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดร้านหนึ่งซึ่งร้านเนี้ยครับ
อืม
ในโครงสร้างของร้านเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชั้นใต้ดินซึ่งจะมีครัวครับชั้น
อืม
อืม
หนึ่งก็จะมีเอ่อพวกแคชเชียร์โต๊ะล็อบบี้ประมาณนี้แล้วก็ชั้นที่สองเป็นเป็นชั้นลอยก็มีที่นั่งแล้วก็มีห้องผู้จัดการ
ครับ
ฮะ
อืม
ตอนแรกที่ไปเนี่ยด้วยความที่เราเป็นผู้ช่วยฝึกหัดใหม่ๆเลยครับ ก็โดนรับน้องโดยการเล่าเรื่องลี้ลับในที่ทำงาน
อืม
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แต่ละคนก็จะพูดไปในทิศทางเดียวกันว่ามันจะมีผู้หญิงหนึ่งคนมาในลักษณะของยกตัวอย่างเช่นมาให้เห็นเป็นแบบแวบๆมาเป็นช่วง
อืมอืมอืม
อืม
อืม
ๆอ่าโดยเฉพาะในชั้นใต้ดินเนี่ยในส่วนของพวกพนักงานประกอบอาหารเนี่ยมักจะเจอกันบ่อยที่สุด
ครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็ฟังด้วยความเงียบก็คือเราก็ยังไม่ได้เล่าในส่วนของเราว่าเราเคยเจออะไรมาก่อน
อืม
แต่ผมก็รู้สึกว่าห้างเนี้ยด้วยความที่ห้างมันเก่าจริงๆอ่ะ
อืม
โอเคทีนี้ในช่วงแรกในเดือนนั้นที่เริ่มทำงานเนี่ยผมได้ประสบเจอกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโปรโตไกด์อะครับ
ครับเป็นไงฮะ
เช่น ของเคลื่อนย้ายได้เอง
อืมอืม
อ๋อ
คือในการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันเริ่มจากมันมีอยู่วันหนึ่งผมนั่งทำงานอยู่ในห้องในห้อง manager เนี่ยครับ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่า มีเหมือนเงาด้านขวาผ่าหลังเราไปแล้วมีทั้งแม็กกับลูกแม็กเนี่ยขยื่นตามเงานั้นไป
โอ้
อืม
แบบฟรึบอ่าอารมณ์เหมือนมีลมพัดไปแ
ย
ฮะ
ต่ค่อนข้างจะแรงพอสมควร
ครับ
หรือหรือบางทีที่เรากำลังนั่งทำงานกับน้องพนักงานในในในร้านนะครับ
อืม
ก็จะมีเสียงคนมาเคาะประตูห้อง manager ซึ่งประตูเนี้ยมันจะมีกระจกอยู่บานหนึ่งซึ่งมองทะลุออกไปข้างนอกได้ก็ไม่มีใครไม่เจอใคร
อืม
เป็นแบบเนี้ยบ่อยไม่ว่าจะเป็นของขยับเองหรือของหล่นเองแบบเนี้ยบ่อยครับ
โอ้โห ดุ
ซึ่งเขา
ของหล่น
ว่ะ
ก็จะรู้แถวนั้นคนคนที่เขาเคยทำงานมาก่อนเขาก็จะรู้ถูกต้องไหมฮะ
โดยที่ ไม่มีสาเหตุ ใช่ครับถูกต้องครับเรื่องมันก็มาพีคมันมีอยู่วันหนึ่งมันมีวันที่ผมต้องมาขนของช่วงเจ็ดโมงช่วงนั้นก็ฟิตมากครับมาตั้งแต่ประมาณหกโมงซึ่งการขนของเนี่ยก็จะต้องขนของไปที่ชั้นใต้ดินแต่
อืม
อืม
ว่าผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปชั้นสองเพื่อไปเอาตาปั๊มยางมารับเอกสาร
ครับ
ก็ เดินขึ้นมาชั้นสองผมก็ไขประตูลานเข้าไปนะครับ
ฮะ
ก็คือไฟก็ยังไม่เปิด
อืม
ผมก็จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปบนชั้นสองซึ่งในการขึ้นไปเนี่ยบันไดที่ผมขึ้นไปอะครับพอเราขึ้นไปปุ๊บถ้าผมหันขวาจะเป็นที่นั่งลูกค้า
เออ
อืม
อ่าถ้าผมหันไปทางซ้ายจะเป็นทางเดินประมาณห้าเก้าก็จะถึงประตูห้อง
อืม
manager อ่าปลายทางผมอยู่ด้านซ้ายก็คือห้อง
ครับ
manager แต่วันนั้นครับพี่นายพี่เจมส์ครับคือผมอะถ้าจะมีอะไรที่ต้องเจออะมันจะมีอาการก็คือขนลุกก่อน
ค่ะ
อืม
อืม
อืมนำมาก่อน
เลย นำไปก่อนที่แน่ผมอนุมานได้เลยว่าอีกไม่เกินห้านาทีต่อจากเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ
อื้อ
อืม
แต่
ฮือ
งานก็ต้องมาก่อน
ครับ
ก็ค่อยๆเดินขึ้นบันไดขึ้นไปทีเนี้ยครับธรรมชาติมนุษย์มักจะชอบสอดสายสายตาไปยังพื้นที่ว่าง
อืม
ถูก
ๆอ่า
<chuckles>
ผมก็ถูกบังคับให้หันไปทางขวาซึ่งอธิบายก่อนนะครับว่าจะมีโต๊ะแล้วก็จะมีเก้าอี้
อ่า
อืม
สุดของมุมห้องเนี้ยครับมันจะมีโต๊ะโซฟาเป็นเป็น sofa bed แล้วก็เป็นโต๊ะสีขาวเป็นโต๊ะยาวอะครับ
อ่า
ฮะ
ครับ
พอผมหันไปปุ๊บมันมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งครับอ่าลักษณะใส่ชุดสีขาวอ่าเป็นกระโปรงสีดำนะครับเสื้อเป็นสีขาวกระโปรงสีดำ
เออ
อ่า
นั่งอยู่บนโต๊ะในลักษณะที่เอ่อชันเข่าครับเอามือกอดเข่าไว้แล้วเอาคางเอาหน้าแนบไปกับเข่า
อา
อ๋อแล้วนั่งบนโต๊ะด้วย
เหมือนนั่งเศร้านั่งเศร้า
อ่าอ่า
นะ
นั่งบนโต๊ะครับนั่งบนโต๊ะเลยซึ่ง
เออ เออ
ระยะไม่เกินสามเมตรคือเดินสามเก้าสี่เก้าถึงตัวกัน
อื้อฮือ
อื ม
เอ่อผู้หญิงคนนี้หันหน้าเอ่อมองไปที่ถนนซึ่งตรงโต๊ะตรงนั้นมันจะมีกระจกอยู่เป็นบานยาวๆซึ่งทำให้เราสามารถเห็นสิ่งแวดล้อมด้านนอกได้เป็นสะพานลอยเป็นถนนประมาณนี้ฮะ
อะฮะ
อืม
ผมก็โอเคเห็นแล้วอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราขนลุกตั้งแต่ตอนจะเดินขึ้นมา
อืม
ผมก็รีบหันซ้ายเพื่อไปเอาตายาง
ครับ
ตอนอยู่ในห้องเนี่ยก็พยายามสงบสติอารมณ์แหงนไปดูกล้องวงจรปิดตรงโต๊ะตรงนั้นนะครับมันก็ไม่มีใครคือมัน
อืม
ว้า
ไม่มีอะไรอะพี่
อืม
คือมันใช่ครับคือมันไม่มีอะไรเลยผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวจะลงไปแล้วนะบอกตัวเองอะพี่
อืม
ซึ่งอีจอกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะอยู่ติดกับกระจกบานเล็กๆซึ่งสามารถมองออกไปด้านนอกได้
ครับ
พี่นึกภาพนะ
อืม
อืม
ผมมองผมมองสลับกันระหว่างหน้าจอกล้องวงจรปิดกับสิ่งที่ผมเห็นนะ
อืม
ในกล้องไม่มีแต่มองออกไปตรงตรงกระจก
อืม
อ๋
มี
มีช็อตยืนยัน
อ
ก็ก็คือยังนั่งอยู่อ่ายังนั่งอยู่อ่ะส่วนคนชั้นใต้ดินน่ะก็เหมือนผมได้ยินเสียงโฟนนะครับคือการสื่อสารกันระหว่างชั้นจะมีการโฟนกันคือกดโฟนแล้วเหมือนพูดนะครับ
เออ
ครับ
ประมาณว่าแบบเสร็จหรือยังประมาณนี้
อืม
อืม
ผมก็จะต้องกลับทางเดิม
อืม
ซึ่งพอมาหยุดตรงบันไดผมก็เห็นว่าลักษณะผู้หญิงคนนี้มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยในรูปแบบของการที่โยกตัวเองไปมาเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นของเล่นชนิดหนึ่งครับโยกจนกระทั่งค่อยๆสลายเป็นควันนะพี่ค่อยๆสลายสลายจากหัวมาหลังหลังมาเข่าเข่าถึงเท้าแล้วหายไปเลย
อ่า อื
โอ
ม้ต่อหน้าต่อตา
ไว้คือ ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตาครับ
อืม
ก็เลย โอเคเจอแล้วสับเท้าลงมา ชั้นใต้ดินมาเล่าให้พี่ที่ทำงานฟัง
ครับ
พี่เขาก็หัวเราะ เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับเพราะว่าเด็กใหม่ทุกคนต้องเจอและพนักงานทุกคนที่นี่ต้องเจอแต่ของเองอาจจะโชคดีหน่อยที่เจอเป็นตัวคือบางคนเจอหนักกว่านี้ก็มีคำว่าหนักกว่านี้เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าในช่วงย้อนกลับไปหลายปีก่อนที่ผมกลับมาเนี่ยครับ
อืม
ก็จะมีช่างเข้ามา service แอร์ทีนี้เนี่ยการมาล้างแอร์ของช่างเนี่ยก็จะมีพี่ที่เฝ้า ช่างเขาก็จะคอยมอนิเตอร์อยู่บนบนห้อง manager ครับคอยดูกล้องวงจรปิดคือเฝ้าคนเดียวพอช่างก็ประมาณ
ครับ
สามสี่ คน
อืม
พี่เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าระหว่างที่กำลัง นอนนอนนั่งเล่นโทรศัพท์เล่นนู่นเล่นนี่ไปก็มีช่างวิ่งขึ้นมาจากชั้นใต้ดินครับ
อืมอืม
เปิดประตูเข้ามาแล้วบอกว่าพี่ ผมไม่ทำแล้วเดี๋ยวผมมาทำให้พรุ่งนี้เช้ารุ่นพี่ผมก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังก่อนพี่ผมไม่มีผมไม่มีเวลาแล้วผมขออนุญาตมาทำพรุ่งนี้และจะเล่าให้ฟังทั้งหมดว่า
อืม อืม
อืมอืม
เกิดอะไรขึ้นไม่ถึงยี่สิบปีพี่มันขนของไปหมดเลย
อ
อืม
ืม
พอมาตอนเช้าก็มาเจอกันมีการสื่อสารกันเขาบอกว่าอ่ะเราย้อนกลับไปชั้นใต้ดินนะครับพอล้างแอร์ในส่วนของ พื้นที่ประกอบอาหารเสร็จช่างก็เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมา
อืม
อืม
ต้องอธิบายก่อนว่าเมื่อเราเปิดประตูออกจากครัวครับพี่มันจะเป็นเหมือนชั้นใต้ดินของห้างทั่วไปแบบเนี้ย
อ่าอ่า
อา
อ่า จังหวะช่างเขาก็ไม่ได้ทราบว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนเพราะมันตีสี่กว่าแล้วกับตีห้าก็เลยถือวิสาสะเดินไปสุด
อา
ของลานจอดรถเพื่อที่จะไปปัสสาวะ
อืม
ซึ่งพื้นที่ที่เขาไปยืนนะพี่ อ่าหันทางด้านซ้ายมือนะครับมันจะมี รูที่ถูกจากที่ถูกเจาะขึ้นมาเพื่อเดินท่อประปาเดินสายไฟเข้าไปในตัวตึกกับพี่
ครับ
แต่รูเนี้ยจะไม่ได้ถูกเจาะแบบสวยงามมากนักนะครับ
อืมอืม
อา
อ่า เขาก็เล่าให้ฟังว่าจังหวะที่กำลังปัสสาวะอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในรูนั้นซึ่งรูเนี้ยมันประมาณสัก
อืม
สองช่วงตัวของคนนอนประกบติดกันนะครับ
ครับ
อ่าก็คือถ้าเป็นคนที่ไม่ได้อ้วนมากก็สามารถคลานเข้าไปได้
อืม
เขาก็เล่าให้ฟังว่า เอ๊ะหรือว่าเสียงฉี่ตัวเองสะท้อน
อืม
ก็เลยพยายามงดธุระตัวเองก่อนแล้วก็หันไปยังต้นตอของเสียงเสียงนั่นเหมือนเหมือนค่อยๆเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆครับเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆจนเริ่มเห็นแล้วว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในรูรูนั้น พี่นึกภาพนะ
อือ ๆ
ห่างกันประมาณแค่ช่วงแขนเดียวระหว่างตัวเขากับกับรูนั้นนะครับ
อ้อ
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งตะเกียกตะกายออกมาจากรูนั้นใส่เสื้อสีขาว
อืม
ค่อยๆยันตัวเองออกมา ไม่มีลูกตาไม่มีคิ้วไม่มีจมูกและไม่มีปาก
อีกแล้ว
โอ้ย
เป็นหน้าโล้นๆซึ่งหน้าโล้นๆก็จะมีแค่ผมแบบผมขาดขาดยุ่ยๆเหมือนแบบเหมือนคนใส่วิกแล้วแบบเป็นผมแหว่งๆมา
อืม
อ
โผล่ขึ้น
อืมอืมนึกออกเลย
า ๆๆ
ซึ่งพี่ช่างแอร์คนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนเหมือนได้ยินเสียงคนแบบเหมือนเหมือนไอในลำคอแบบอืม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 แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พยายามจะเอื้อมมือมาจับมาจับไหล่เพราะมันอยู่ใกล้มากก็เป็นจังหวะที่พี่เขาก็สะบัดตัวเองแล้วก็ขึ้นไปหารุ่นพี่ผมที่เขาเฝ้า
อา
อืม
ช่างในคืนนั้นนะครับแล้วก็
ครับ
เล่าให้ฟังทั้งหมดเลยซึ่งมันก็มาเฉลยตอนท้ายว่าณก่อนหน้านั้นเมื่อสักเกือบสิบกว่าปีก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าพี่ยังจำร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนโต๊ะแล้วเขาหันหน้าไปทางกระจกเพื่อ
อืม
อา
มองไปด้านนอกอ่ะมันอยู่ติดกับสะพานลอย
ครับ
เอ่อมีคนมากระโดดสะพานลอยเพื่อให้รถชนเป็นข่าวค่อนข้างดังพอสมควรก็คือตายตรงบริเวณตรงทางขึ้นสะพานลอยซึ่งอยู่ตรงหน้าร้านหน้าร้านผมพอดีเป๊ะเลยเป๊ะ
อ่า โอ
ครับ
เลยครับ
อืม
้
เป็นนักศึกษาใส่เสื้อสีขาวกระโปรงสีดำ
อืม อืม
ซึ่งก็ตรงกับรูปพรรณสันฐานที่ผมเจอแล้วก็หลายๆคนเจอททีนี้เนี่ยผมก็เคยมีโอกาสได้เล่าเรื่องนี้ให้กับหลายๆคนฟังซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเพื่อน
อืม
อืมอืม
ผู้หญิงเล่าให้ฟังว่าห้องน้ำห้างนี้เป็นห้องน้ำแบบอ่าเรานั่งยองแล้วไอ้ส้วมเนี้ยมันจะมีตัวท่อสแตนเลสที่ต่อขึ้นมาเวลาที่เราจะกดน้ำมันต้องเอี้ยวตัวนิดนึงอ่ะเพื่อ
อ่านึกออกนึกออก
อ่าเพื่อหันกลับไปแบบ
เป็นก้านยาวๆข้างหลัง
ใช่ใช่ครับพี่ไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันก็เอะใจตั้งแต่ตอนเข้าห้องน้ำไปก็รู้สึกว่ามันมีคนมาเข้าอยู่ห้องข้างๆแต่มันก็จำได้ว่าก่อนจะเข้าไปไอ้ห้องเนี้ยเขาแปะเป็นกระดาษ เอ สี่ อยู่ข้างหน้าว่าเสีย
อืม
อ่าแต่มีลักษณะเงาคนทำธุระส่วนตัวกดน้ำกดอะไรเรียบร้อยด้วยที่อยากจะออกไปดูว่าเฮ้ยสรุปป้ายที่เห็นหน้าตาตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ
อืม
พอเจ้าเพื่อนผู้หญิงผมคนนี้มันเสร็จธุระจังหวะที่กำลังจะเอี้ยวตัวหันกลับมา
อืม
กดน้ำ
อืม
มันมีเท้าไปเปื่อยของผู้หญิงพี่เพราะทาเล็บสีแดง
เอ้า
เป็นเป็นเท้าเปล่าๆของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เท้าเนี่ยหัวแม่โป้งอะครับชิดกับฝั่งส้วมคือหันเหมือนเหมือนถ้าถ้าเราหันหลังกลับไปคือ
อืมอืมอืม
เขาพยายามที่จะหันข้างมาหาเรา
โอ
อุ้ย
้
ไอ้เพื่อนผมก็พยายามค่อยๆไล่สายตาไปมันบอกว่ามันชัดมากถึงขนาดที่รู้ว่าขาเนี่ยเปื้อนไปด้วยโคลนแล้วพอหันหันไปหันไปเพื่อที่จะหาตัวจะเจอตัวแต่พี่เชื่อไหมมันเป็นขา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 แล้วทะลุเพดานขึ้นไปมันเป็นแค่ขาอย่างเดียวพี่มันเป็นขายาวๆมันเป็นแค่ขา
ขายาว ๆ
โอ
ใช่มันมัน้ มันมันเป็นแค่คือไม่เห็นตัวนะครับเป็นแค่ขาเป็นเป็นแค่ขายาวๆแบบเหมือนทะลุเพดานไป
อ้อ
อืมอืม
ไม่ไม่รู้ว่าเสร็จธุระหรือเปล่าแต่รู้ตัวว่าตัวเองอะวิ่งออกมาแล้ว
อือหือื
อ ม
โหดมากอ่ะ
คือห้างเนี้ยชอบมีคนเจออะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยแต่ว่าทุกเสียงจะเล่าในแนวทางเดียวกันว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงที่ผมบอกได้เลยว่าไปได้ทุกชั้น
อังคารคลุมโปง